สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับดราม่าจนได้นะครับ สูตรกาแฟเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับดราม่าสูตรกาแฟ เพจหมอลำสาวด่าใคร สมองมีแค่นี้เหรอ FC ลั่น ร้อนตัวจริงๆป๊าดพี่น้องมันมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากประเด็นนะครับที่ทางบอร์ดบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก่อนหน้านี้เพิ่นได้บอกว่ามีคนนะครับสีก๊อปปี้หรือว่าอยากได้สูตรกาแฟเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเด้อครับว่าบอร์ดบิ๊กนี่เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อหรือว่าไปพาดพิงถึงผู้ใดนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับทางเพจนะครับของทางหมอลำสาวนะครับ เป็นเพจที่เพิ่นขายของขายสินค้าเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องได้ออกมาฟาดเดือดนะครับนะครับผมสามโพสต์เต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับว่าเพิ่นด่าผู้ใดหรือว่าแซะผู้ใดนะครับ เพราะว่าเพจย้ายแบมแบมนะครับแล้วโพสต์ไว้แบบนี้ครับโพสต์ว่าอุ๊ยว่าใครก๊อปใครนะนะครับเรียกกับซิมีอยู่สามโพสต์นะครับ โพสต์แรกนะครับ ทางเพจหมอลำสาวเพิ่นโพสต์ว่า มีอยู่อย่างเดียวคือแซะนะครับ นอกนั้นบ่มีอย่างดีเลย มีแค่นี้สมองนะครับ โอ้ย อย่าให้รู้จะตามไปก๊อปให้หมดนะครับ แล้วก็โพสต์ต่อมาอีกนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า เว้าผิดเว้าไหมขอบอกค่ะว่ากาแฟพอคอฟฟี่นะครับ จริงๆก็เป็นชื่อเพิ่นเต็มๆนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่ากาแฟนะครับ กาแฟพอคอฟฟี่ ขายดีจ้า สินค้าดีมีคุณภาพจ้านะครับ ออเดอร์ของตัวแทนแตกแตนค่ะนะครับ ของไผกันแน่ที่ขายบ่ได้ มั่นนาคักนะครับ มันนาคักของไผที่ขายบ่ได้ประมาณนี้นะครับ ก๊อปได้แต่ขายไม่ออกสักอย่างป๊าดพี่น้องบัดที่นี้ผู้ใดก๊อปไผเนาะบัดที่นี้นะครับแล้วกับโพสต์ที่สามนะครับ โพสต์นี้ก็ย่างเดือด โพสต์นี้เพิ่นโพสต์ว่าสมองมีแต่จุดๆๆอุจจาระนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเพิ่นบอกว่าสมองมีแต่นะครับจุดๆๆแล้วก็เก่งแต่แซะรสชาติต่างกันสิ้นเชิงนะครับ คือซื้อกินเน่นะครับ เพิ่นบอกว่าซื้อกินเน่จะได้เว้าถือว่ารสชาติเป็นจังไหนแบบใดนะครับ กาแฟพอคอฟฟี่แบบเลิศค่ะ คนที่เว้ากะเอาเจ้าของให้จอยเด้อนะครับ คืออึ่งเผานี่ <laughs> นะครับพี่น้องขออภัยนะครับอ่านผิดอ่านถูกเนี่ยนะครับเพิ่นบอกว่าคนที่เว้านั่นนะนะครับเอาเจ้าของให้จ่อยแน่คืออึ่งเผานี่นะครับ ก่อนจะก๊อปกาแฟช่วยก๊อปคนข้างกายให้ผอมเหมือนเขาก่อนไหมมันตันไปหมดฮ่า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 นะครับย่างเดือดเลยนะครับสามโพสแต่กับบ่ฮู้ว่าผู้ใดนะครับคืออึ่งเผานี่นะครับคนข้างๆก็ตันไปเบิดนะครับแล้วก็บอกว่าก่อนจะก๊อปกาแฟก๊อปคนข้างกายให้ผอมหน่อยประมาณนี้นะครับสรุปแล้วจักไผก๊อปไผพี่น้องนะครับหลังจากนั้นก็เลยมี FC เข้ามาคอมเมนต์ FC หลายๆท่านก็มองว่าร้อนตัวเด้นี่เขาบ่ได้เว้าถึงผู้ใดเลยบ่ได้เอ่ยชื่อไผเลยประมาณนี้นะครับท่านแรกบอกว่าร้อนตัวคักเอ๊ะหรือว่ารู้ตัวนะครับท่านต่อมาบอกว่า มีคนร้อนตัวแล้วนะครับนี่แหละหลักฐานเลยว่าก๊อปชัวชัวนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายบอกว่า ขายดีขนาดนั้นทำไมไม่ให้ผัวกินบ้างนะครับก็เป็นความคิดเห็นเนาะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับดราม่าจนได้นะครับสูตรกาแฟนะครับเพจหมอลำสาวออกมาฟาดเดือดทันทีนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ